สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา 9:30 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จออกณตำหนักอรุณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ประทานพระวโรกาสให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ในฐานะประธานจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาและคณะเฝ้า กราบทูลความก้าวหน้าโครงการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตา ซึ่งประดิษฐานณวัดเทพประธาน ตำบลทรายขาว อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี โดยมีพระอธิการธาตุอธิปัญโย เจ้าอาวาสวัดเทพประธานร่วมเข้าเฝ้าด้วย พระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตา มีขนาดหน้าตักกว้าง 29 เมตร สูง 45 เมตร เท่ากับตึก 15 ชั้น ทำด้วยนิลรัตนะทั้งองค์ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาสืบอายุพระพุทธศาสนา เพื่อปกป้องคุ้มครองประเทศชาติและมนุษยชาติให้เกิดความสุขสันติ โดยงานโครงสร้างอาคาร ทางเข้าด้านหน้าอาคาร หลังคาคลุมบันได งานฝ้าเพดานภายในศาลาลอย แล้วเสร็จ100%ส่วนงานเก็บรายละเอียดแล้วเสร็จประมาณ80%งานโครงสร้างฐานบัวและองค์พระ ภาพรวมฐานบัวและผิวผนังองค์พระแล้วเสร็จ100%ภาพรวมงานฉาบพลอยองค์พระแล้วเสร็จประมาณ65%ภาพรวมการเคลือบเงาผิวฉาบพลอยองค์พระ ด้วยน้ำยา A100 เพื่อให้เกิดความเงางามและทนทานต่อสภาพอากาศได้ประมาณ45%ทั้งนี้เนื่องจากเข้าสู่ฤดูฝนทำให้ไม่สามารถล้างและเคลือบน้ำยาได้เต็มที่ ซึ่งการเคลือบน้ำยาสามารถกระทำได้เมื่อชิ้นงานแห้งและไม่มีความชื้น จึงจะสามารถดำเนินการต่อได้ ในส่วนของงานระบบไฟฟ้า ระบบดับเพลิงและสุขาภิบาล ได้ทำการวางท่อเพื่อร้อยสายไฟแล้วเสร็จ95%วางท่อและติดตั้งตู้ระบบดับเพลิงแล้วเสร็จ90%วางท่อระบบสุขาภิบาลแล้วเสร็จ85%นอกจากนี้งานติดตั้งดวงโคมฝ้าเพดานหลังคาคลุมบันไดช่องลิฟต์คลุมบันไดด้านซ้ายและด้านขวาและศาลาลอย รวมทั้งติดตั้งสายล่อฟ้าส่วนยอดพระเกศแล้วเสร็จ100%ทั้งนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จกลางปี 2566 องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 2 วันนี้เวลา 8:40 น.ที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตกรุงเทพมหานครพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 2ซึ่งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดศรีโสดาพระอารามหลวงจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อส่งเสริมให้พระภิกษุและสามเณรได้เรียนรู้การเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆบนพื้นที่สูงตลอดจนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแก่เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปในการสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยมีพระสงฆ์และสามเณรจากทั่วประเทศที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการจำนวน 70 รูปซึ่งมีคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งคือสอบไล่ได้นักธรรมชั้นโทมีพรรษา3พรรษาหรือเปรียญธรรม3ประโยคมีความสนใจใฝ่รู้พระธรรมจาริกและศีลาจารวัตรอันดีงามเมื่ออบรมเสร็จสิ้นแล้วจะไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในพื้นที่ธุรกันดารทั้งนี้โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการสืบสานพระพุทธศาสนาให้เกิดความยั่งยืนเพื่อให้พระสงฆ์และสามเณรที่มีความเลื่อมใสและศรัทธาในบวรพุทธศาสนาได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างแตกฉานและมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ถ่ายทอดเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างถูกต้องเพื่อทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงเจริญสืบไป โดยราชอาณาจักรไทยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพุทธมามกะและองค์อัครศาสนูปถัมภกทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ สำหรับโครงการพระธรรมจาริกเป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นตามมติมหาเถรสมาคมปี 2508 ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในถิ่นทุรกันดารเพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคีระหว่างประชาชนในพื้นที่ราบและบนพื้นที่สูงให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นด้วยอาศัยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาผ่านโครงการต่างๆปัจจุบันพระเทพกิติเวทีเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเป็นประธานคณะพระธรรมจาริกสำหรับโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 2 นี้แบ่งการอบรมเป็น 2 ช่วงคือระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 สิงหาคม 2565 และ 26 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม 2565 มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดนครพนมณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานแก่ครอบครัวผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดนครพนมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปโดยมีนายชาทิพย์ รุจนะเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลโพตากตำบลหนองญาติและตำบลท่าค้ออำเภอเมืองนครพนมจำนวน 20 ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากพายุพัดบ้านเรือนพังเสียหายเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2565 ทั้งนี้ตั้งแต่เกิดเหตุวาตภัยทุกฝ่ายให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนมาอย่างต่อเนื่องโดยทางอำเภอเมืองนครพนมได้ร่วมกับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงมณฑลทหารบกที่ 210 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ได้ร่วมกันทำการสำรวจและซ่อมแซมบ้านเรือนราษฎรที่ได้รับความเสียหาย โอกาสนี้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมและหน่วยงานต่างๆได้มอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ครอบครัวผู้ประสบวาตภัยด้วย วันนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งประสบกับฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 โดยมีนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานดังนี้ณจุดอพยพบ้านใหม่หมู่ 5 ตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนมอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 30 ครัวเรือนณองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่องอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนมอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ผาบ่องจำนวน 15 ครัวเรือนบ้านป่าปุจำนวน 15 ครัวเรือนบ้านแม่สะกึด 10 ครัวเรือนหย่อมบ้านห้วยปูแกงจำนวน 5 ครัวเรือนบ้านห้วยสือเท่าจำนวน 2 ครัวเรือนบ้านผาบ่องเหนือจำนวน 30 ครัวเรือนและบ้านห้วยสลอบจำนวน 10 ครัวเรือนโอกาสนี้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้มอบชุดทานน้ำใจเพื่อบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบอุทกภัยด้วย สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2565 ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 3-5 กรกฎาคม 2565 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก 26 มิถุนายน 2565 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยได้จัดทำสารคดีเฉลิมพระเกียรติด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆล้วนเป็นประโยชน์ต่อการพระพุทธศาสนาและประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก อัมพร อัมพโร เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนา เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 และได้เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 เพื่อเป็นศรีสุภมงคล แห่งพระบวรพุทธศาสนาสืบไป ด้วยทรงเป็นพระเถระผู้เจริญยิ่งด้วยพรรษายุการ สมบูรณ์ด้วยศีลสมาจารวัตร ทรงมั่นคงในเนกขมมะ ปฏิบัติทั้งคันธธุระ หรือการเรียนคัมภีร์ปริยัติ และวิปัสสนาธุระ หรือการเรียนวิปัสสนา ทรงดำรงมั่นในไตรสิกขามิเสื่อมถอย มีพระจริยาสำรวมเรียบร้อย ทรงเป็นที่เคารพสักการะทั่วสังฆมณฑล ตลอดจนประชาชนทั่วไป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงรับธุระพระพุทธศาสนาเป็นพระกรณียกิจ ในการทรงสั่งสอน ช่วยระงับอธิกรณ์หรือเหตุ โทษ คดี เรื่องราวต่างๆ และประทานพระอนุเคราะห์แก่พระสงฆ์สามเณรในสังฆมณฑลทั่วไป ตลอดจนประทานพระอุปถัมภ์แก่พุทธบริษัท โดยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชน อาทิ ด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ได้ประทานพระคติธรรมในโอกาสต่างๆ ซึ่งพระคติธรรมที่ประทานเพื่อให้ชาวพุทธได้น้อมนำหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตและการทำงานเพื่อให้บรรลุถึงความสุขและความสำเร็จ ด้านการสงเคราะห์เมื่อยามเกิดภัยพิบัติขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งส่งผลให้มีผู้ประสบความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนั้นพระองค์ได้ประทานความช่วยเหลือด้านต่างๆเสมอมา โดยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มีพระดำริให้วัดต่างๆทั่วประเทศที่มีศักยภาพเพียงพอจัดตั้งโรงทานช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวและได้ประทานเงินเพื่อให้นำไปจัดซื้อหน้ากากอนามัยแจกจ่ายแก่พระสงฆ์และสามเณรในวัดทั่วประเทศ อีกทั้งมีพระดำรัสให้คณะสงฆ์ทั่วประเทศร่วมกันแผ่เมตตาจิตเพื่อให้ผู้ประสบภัยผ่านพ้นภัยพิบัติไปได้โดยสวัสดิภาพนอกจากนี้ได้ประทานพระอุปถัมภ์แก่สถานศึกษาโรงพยาบาลและสถานสงเคราะห์ต่างๆโดยประทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาทั้งสามัญศึกษาและปริยัติศึกษา ประทานทุนสงเคราะห์แก่ผู้ป่วยที่ขาดแคลนและประทานเงินดูแลผู้สูงอายุให้มีความสุขตามอัตภาพในวัยชรามาอย่างต่อเนื่องอาทิ โรงเรียนวัดราชบพิตรเขตพระนครกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุวาสนเวศจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งประทานพระอุปถัมภ์ในการสร้างและปฏิสังขรณ์วัดต่างๆทั่วประเทศเพื่อเป็นสถานที่บำเพ็ญบุญของชาวพุทธ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามมาตั้งแต่พุทธศักราช 2552 ถึงปัจจุบันโดยได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเป็นวัดประจำรัชกาลเมื่อพุทธศักราช 2412 ให้เป็นพุทธศาสนาที่มีสภาพมั่นคงสง่างามสืบไป พระกรณียกิจต่างๆของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกล้วนเป็นประโยชน์ต่อการพระพุทธศาสนาและประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ